สวัสดีค่ะ ใหม่ ดาวิกา แจงดราม่าวางยาแมว ตอบชัดควรเลิกฉายแม่หยัวไหม จากกระแสดราม่าแฮชแท็กแบนแม่หยัวซีรีส์ดังอิงประวัติศาสตร์ของช่องวัน 31 ที่ถูกพูดถึงวิจารณ์กันในโลกออนไลน์สนั่นหวั่นไหว แรงกระทั่งจี้ให้สปอนเซอร์ถอนโฆษณาเลยทีเดียว นั่นรวมไปถึงการเคลื่อนไหวอะไรของเหล่านักแสดงก็ถูกจับตามองไปหมด โดยเฉพาะใหม่ ดาวิกา ผู้รับบทท้าวศรีสุดาจันทร์แม่หยัว โดยเฉพาะหลังจากใหม่ ดาวิกาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ข้อความผ่านโลกออนไลน์อย่าง X ในห้วงประเด็นดราม่าก่อนที่โพสต์นั้นจะลบไป แต่ทว่าก็ถูกแคปไว้ได้ทัน ซึ่งมีข้อความว่า ยังมีเรือนี้อยู่ไหมจ๊ะ ถ้ามีกดรีให้หน่อย เดี๋ยวแม่จะมีเซอร์ไพรส์ แฮชแท็กจินดาตันหยง ซึ่งเป็นการสปอยคู่ของจินดาใหม่และตันหยงเฟิร์น ที่ก่อนหน้านี้นั้นทำดราม่าฉากในสระบัวไปแล้ว แต่ทว่าไม่นาน โพสต์ดังกล่าวก็หายไป แต่มีการบันทึกภาพข้อมูลทัน สร้างเสียงวิจารณ์สนั่นกระทั่งล่าสุดเจ้าตัวได้ชี้แจงผ่าน X อีกครั้งว่า ใหม่รอให้ทางผู้ใหญ่ออกมาพูดค่ะ เพราะใหม่ไม่รู้รายละเอียดในการถ่ายทำ มีหลายคนต้องการให้ออกมาแสดงความคิดเห็นใหม่เข้าใจนะ แต่ถ้าคนที่ตามใหม่จะรู้แล้วว่าใหม่เลี้ยงสัตว์มาทั้งชีวิต ใหม่ไม่มีทางเห็นด้วยในการทรมานสัตว์แน่นอน แต่ในส่วนนี้ต้องรอทางทีมออกมาอธิบาย ส่วนตัวใหม่ไม่ดูหนังหรือคลิปหมาแมวแบบนี้ค่ะ สงสารสัตว์จากใจทาสหมาค่ะ ขออธิบายอีกเรื่องทวิตของใหม่ที่เป็นประเด็นนะคะ ใหม่ทวิตตอนที่ยังไม่มีแฮชแท็กแบนเกิดขึ้นค่ะ ที่ใหม่อยากพูดเพราะเห็นว่าตอนนี้มีคนเอาใหม่ไปแขวนด่าเรื่องนี้อยู่ค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้าใจนะคะ มีหลายคนถามใหม่ว่าอยากให้ถอดซีรีส์เรื่องนี้ออกไหม ถ้าในมุมใหม่นะคะ ใหม่เป็นนักแสดงและใหม่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ที่สุด ใหม่ไม่อยากให้ถอดค่ะ เพราะใหม่หวังว่าทุกคนจะได้ดูเรื่องนี้จนจบ แต่ทั้งนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจของทุกฝ่ายค่ะ นักแสดงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ในเมื่อไม่มีใครออกมาชี้แจงในส่วนของนักแสดงใหม่ขออนุญาตปกป้องตัวเองนะคะ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ